รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ 5 ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้าค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดศรีมณีธรรมนะคะบ้านรัตนวดีนะคะตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะคะคราวนี้นะคะที่วัดศรีมณีธรรมนะคะก็กำลังที่จะก่อสร้างเมรุหลังใหม่นะคะก่อสร้างเมรุปลอดมลพิษนะคะเชิญชวนท่านสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมก่อสร้างเมรุหลังใหม่ได้นะคะที่วัดศรีมณีธรรมค่ะและภายในวัดนะคะจะมีสาระสำคัญใดๆเดี๋ยวจิ๊บจะพาท่านสาธุชนนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมกันเลยนะคะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศผู้ที่รับชมรายการอยู่ขณะนี้วัดศรีมณีธรรม ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพระครูวิธาน กิจโสพลที่มาดำเนินการในการสร้างเมรุ ปลอด มลพิษในเริ่มการในครั้งนี้และก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ถึง อดีตที่อาตมาได้เคยทำงานอยู่เป็น พนักงานการสื่อสารแห่งประเทศไทยเป็นไปรษณีย์ไทย ตั้งแต่กรุงเทพ ขอนแก่นเขาสวนกวางอุดรธานี เพื่อนเพื่อนทั้งหลายที่มีจิตกุศลขอให้มาเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการสร้างเมรุในครั้งนี้เพื่อจะเป็นอนุสรณ์สถานและเป็นสถานที่ทางพระพุทธศาสนาเป็นโบราณวัตถุถาวรสืบต่อไปขอเจริญพร
ขอความตั้งมั่นในธรรมจงบังเกิดขึ้นมีแก่ สาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับชม รายการผ่านทีวีณ ขณะนี้ อาตมาภาพ พระครูวิธานกิจโสพลเจ้าอาวาสวัดศรีมณีธรรม พร้อมด้วย คณะสงฆ์แล้วก็ คณะญาติโยมพ่อออกแม่ออก ชาวบ้าน รัตนวดี ทั้งสองหมู่มาในวันนี้ ก็ด้วยเหตุปรารภ ชาวบ้านทั้งสองหมู่ ทั้งบ้านรัตนวดี ที่จะได้มีการดำริในการสร้าง เมมปลอดมลพิษ เกิดขึ้น แก่วัดศรีมณีธรรม แล้วก็ บ้านรัตนวดี เพื่อ ให้รองรับ กับสถานการณ์ กลไกแห่งโลกปัจจุบัน เพื่อให้เอื้ออำนวย ต่อพระพุทธศาสนา เมรุหลังเก่านั้น ได้ใช้ระยะเวลามาเกือบ 40 ปีแล้วในการก่อสร้างมา เกือบจะ 40 ปี ตอนนี้ได้มีการชำรุด ทรุดโทรม ไปตามกาลเวลา บางแห่งบางที่เกิดรอยแตกร้าวเกิดขึ้น จะซ่อมจะบูรณะนั้น ก็คงไม่ไหวเพราะตัวโครงสร้างนั้นไม่แข็งแรงเพราะว่า มีการปรับสภาพเรียกว่าไปตามกาลเวลาแล้วก็เตาเผา ก็ยังเป็นเตาเผารุ่นเดิมอยู่ยังใช้ถ่านอยู่ ไม่รองรับเรียกว่าเป็นระบบสากล ถ้าญาติโยมทั้งหลายจะได้เห็นก็คือว่า มีรอยร้าวที่เตาเผา นะคุณโยมนะไม่สามารถที่จะเรียกว่าบูรณะ ซ่อมแซมได้ ฉะนั้นแล้วมาในวันนี้ ทั้งญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็เจ้าอาวาสเองก็ได้ปรารภ ที่จะสร้างเมม ปลอดมลพิษขึ้น โดยมีอันประกอบด้วย มีศาลาสองหลัง แล้วก็อาคารของศาลาเมมอีกหนึ่งหลังพร้อมเตา ปลอด มลพิษด้วยฉะนั้นอาตมาภาพนั้นจึงบอกบุญ มาถึงญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้และท้ายที่สุดนี้อาตมาก็ขออำนวย อวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับชมอยู่ขณะนี้ มีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็สุขภาพจิต สุขภาพกายที่แข็งแรงตลอดกาลนานเทอญ